3
2
กรี๊ดด้วยกลับมาอยู่กับเกดต่อนะคะใน Channel V Thailand I AM SIAM นะคะ และตอนนี้เนี่ยก็ได้เวลาที่เราจะมาพูดคุยนะคะ กับเจ้าของศิลปินที่ยึดพื้นที่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เรา I AM SIAM News ของเรานะคะนั่งอยู่ข้างเกดแล้วนะคะหนุ่ม Stamp ค่ะ
กรี๊ดด้วยจริง
สุดยอดอ่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
เป็นไงบ้างคะ
สบายดีครับ
สบายดีนะคะเชื่อว่าถ้าบอกว่าให้ทักทายแฟนๆ
ใช่ครับ
ในสตูก็ต้องกรี๊ดอีกประมาณ1 นาที
จริงจริงเป็นแฟนเพลงซิคูล่าครับ
ไม่ใช่
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เราเล่นอ่ะเดี๋ยวให้ทักทายแฟนๆ ที่ดูอยู่ตอนนี้ก่อนดีกว่า
สวัสดีคนทางบ้านและคนในห้องส่งนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ไม่รู้ว่า มีการรับไหว้มีการรับไหว้เกิดขึ้น
ไหว้ดูแก่มากๆเลย คนทางบ้านก็รับนะเมื่อกี้
ไปทำอะไรมาคะถึงขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เรา
ผมก็ไม่รู้คุณบอกว่าผมขึ้นผมก็ไม่รู้ผมขึ้น
โอ้ เป็นข่าวหน้าหนึ่งเลยพาดหัวข่าวเยอะแยะมากมายเลยนะคะวันนี้ต้องเคลียร์
ทำอะไรอ่ะ โอเคโอเค
ทุกประเด็นนะคะมีป้ายไฟสองหน้า
ได้หมดได้หมด
<laughs> อยู่ตอนนี้อ่ะมาดูพาดหัวข่าวแรกเลย
ยินดีครับ
อ่ะไปดูกันนะคะว่าโดนประเด็นไหน เขาบอกว่านี่เลย Stamp เปลี่ยนไป
อืม
เปลี่ยนไปเขาบอกว่าไปร่วมงานกับคนโน้นคนนี้ไปทำอะไรยังไงแล้วมันเปลี่ยนไปยังไงคะเป็นไงบ้าง
อ๋อ ก็แก่ขึ้นครับที่เปลี่ยนไปนี่คือ
อย่างแรกเลยคือ
อายุมากอายุมากขึ้นแล้วก็
อายุมากขึ้น
เริ่ม ค้นพบตัวเอง ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ
ว่า
ว่าเราชอบทำอะไรเปลี่ยนไปอ่ะไม่มีชุดใหม่นี่ก็จริงๆ
โอ้ มีอัลบั้มชุดใหม่
เพลงชายกลางนี่มีการแบบใส่สูทถ่ายปกด้วย
ปกติจะเป็นแบบ
ปกติจะใส่อย่างเงี้ยครับ
สบาย
คือตอนที่เรา จะถ่ายปกแล้วเราใส่สูทแล้วเราก็คุยกับทีมงานว่าต่อไปนี้จะใส่สูททุกงานเวลาสัมภาษณ์
ค่ะ อ้าวแล้ววันนี้
ก็ทำไป 2-3 ครั้งก็รู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปสำหรับเรา
อ๋อ
ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเปลี่ยนไปแป๊บเดียว
ค่ะ อะไรก็เป็นเรื่องของแบบแฟชั่นอะไรที่มันแบบเปลี่ยนไปนิดหน่อยแต่ว่ากลับไปเหมือนเดิมแหละ
เราทำไม่ได้เรารู้สึกฝืนตัวเองมากใช่ครับ
อะไรที่เป็นตัวเองก็คือแบบวันนี้แหละสบาย
คืออะไรที่มัน ถุยๆหน่อยฮะ
<laughs>
ดูเฮยๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้เรื่องของการทำงานอะคะเรื่องของแนวเพลงวิธีการทำงานอะไรมันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง
ก็ ช่วงนี้ผมก็มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับคนอื่น
ค่ะ
คือ2ชุดที่แล้วผมก็ทำคนเดียวหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันเริ่มตันนะมันเริ่มถึงขีดจำกัดที่ตัวเองหมดแล้วอ่ะมันเหมือนเราเค้นผ้าขาวม้าจนไม่ใช่ผ้าขาวม้าดิ
ค่ะ ดี
ผ้าขนหนู จนน้ำมันแห้งหมดแล้วครับก็เลยไป
ค่ะ ร่วมกัน
ร่วมกับคนอื่นอย่างเพลงชายกลางได้คุณสิงโตนำโชคมาทำ
ค่ะ
ดนตรีแล้วก็ทำนองให้นะครับก็เพลงที่อัดล่าสุดอะไรนี่ก็ได้เพื่อนๆหลายๆคนมาช่วยทำ
ค่ะ
ก็มันทำให้เรา มี input ใหม่ๆเยอะเลยแล้วก็เพลงเราก็ค่อนข้างจะเปลี่ยน
ค่ะ
ไปอาจจะพอทำคนอื่นมันก็ร่าเริงขึ้นด้วยอัตโนมัตินะไอ้ที่มันเคยเศร้าๆซึมๆมันก็เริ่มอารมณ์เข้า
ค่ะ แล้วการทำงานบรรยากาศการทำงานนี้เป็นไงบ้างคะสนุกสนานเหมือนเจอเพื่อนใหม่ๆอะไรอย่างงี้ป่ะ
คือคนที่เราอยากให้เขามาทำแล้วค่อนข้างจะชอบเขาอ่ะแล้วก็ไว้ใจเขา
ค่ะ แต่คือไม่ได้รู้จักกันเป็นเพื่อนมาก่อน
อาจจะไม่ได้แบบกอดคอโตกันมาอาจจะเคยเจอกันงานสองงานแล้วรู้สึกโอ้โหคนนี้เก่งจังเลยเราก็เลยลองติดต่อเขาดูอย่างสิงโตใจมันเรารู้สึกว่าคนนี้เขาเก่งจริงๆแล้วก็
เออ ค่ะ
เราชื่นชมเขาทุกครั้งที่เขาทำอะไรเราก็รู้สึกว่าโอ้มีคนที่ทำแบบนี้ได้ด้วยนะในประเทศเราแล้วรู้สึกดีใจที่ได้เจอเพื่อนที่เก่งๆ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นบางอย่างที่เปลี่ยนไปเรื่องการทำงาน
ใจกว้างขึ้นใจกว้างขึ้น
ใจกว้างขึ้น
คือเมื่อก่อนก็ชอบทำอะไรเองแบบใครทำอะไรแล้วก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เรื่องเลยต้องเราเองเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เรื่อง
<laughs> ดีดี
ตัน ครับ
นี่ก็เปลี่ยนไปเป็นหัวข่าวแรกของเรานะคะมาดูพาดหัวข่าวที่2นะคะเขาบอกว่า Stamp กลับมาพร้อมชายกลาง
อืม
ไปร่วมงานคนนั้นคนนี้มีการเปลี่ยนแปลงมากมายแล้วก็มาพร้อมกับซิงเกิลนี้ชายกลางอยากจะให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่า
อืม
จุดเริ่มต้นของเพลงนี้มันเป็นยังไงแล้วทำไมถึงต้องเป็นสิงโตนำโชค
ครับ มันเริ่มจากสิงโตเลยครับคือก็ไปคุยกับสิงโต มีรายการทีวีที่ไปถ่ายด้วยกันอันนึงแล้วก็คอนเซ็ปต์ก็คือให้เราเล่นดนตรีเป็นคำพูดกันครับว่าสวยดีไหมสิงโตอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้มัน
ค่ะ
น้องคนนี้มัน
ไหลลื่น
ไหลลื่นมากแล้วก็มาเล่นกีตาร์เก่งมากวันนั้นผมหยิบกีตาร์ด้วยคอนเซ็ปต์คือให้เล่นกีตาร์2คน
ค่ะ
พอสิงโตเล่นสักพักผมวางเลย สู้ไม่ได้จริงๆก็เลย
ก็เลยประทับใจ
ประทับใจแล้วก็ขอเบอร์เขาไว้แล้วก็เริ่มโทรไปคุยกับเขาตอนกลางคืนทำอะไรอยู่
เขาต้องคิดว่าจีบ นี่แหละจีบมาทำงานนี่แหละ
ไม่ใช่อย่างนั้นก็ พามาห้องอัดแล้วก็ทำเพลงด้วยกันก็ได้ทำนองเพลงนี้ออกมาซึ่งสิงโตเขา ตอนนั้นทำมา 4-5 เพลงเลยแล้วก็เพลงนี้มันเพลงแรกที่สิงโตร้องออกมา
ค่ะ อืม
แล้วปื้อปั๊บปื้อปูเด้เป็นภาษาเขา
มองมาก่อน
เราก็อัดไว้แล้วก็เพลงนี้มันน่าจะเป็นไปได้สูงแล้วก็เลยเอามาใส่ผลงาน
ค่ะ แล้วเนื้อนี่มันมาจากไหนประสบการณ์ตรงหรือว่าอะไรยังไงต้องการจะสื่อพูดถึงอะไร
เพลงนี้มันเป็นความเกรียนของผมครับ
ชายกลาง
คือเวลาที่เราอยากจะจีบผู้หญิงสักคนเนี่ย
ค่ะ
โดยหลักธรรมชาติ
อืม
เขาก็จะบอกว่าเขาไม่ดียังไง
เขามีดียังไง
เรา ดูแลเธอได้นะเรา
เฮ้ยเราไปรับไปส่งเธอได้
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่มีของนี้เลยเราก็เลยใช้วิธีการ บอกให้ว่าคนอื่นอ่ะคนที่มีดีๆอ่ะ ที่เธอต้องการอ่ะ ไม่มีละ
อืม
เหลือเราแล้วล่ะ
เหลือเรา
คือต้องเป็นเราแล้วล่ะคือเป็นวิธีการคิดแบบการจีบแบบ
อืม อีกมุมหนึ่ง
เนกาทีฟมากคือแบบตัดคู่แข่งออกหมดแล้วเหลือเราคนเดียว
ค่ะ เคยใช้วิธีนี้บ้างไหม
ยังนะครับคิดว่า แต่มีน้องๆหลายคนเอาไปใช้แล้วก็ยังไม่มีใคร ได้ผลเลย
<laughs> ยังไม่ได้ผลตอนนี้
โอเค